การ์ตูนมายคราฟตอนสอบคณิตศาสตร์ ให้เสียงภาษาไทยโดย Nong Na เองครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับคุณครู
เอาเลยครับผมวันนี้นะครับคุณครูนะนะครับจะมาสอบคณิตศาสตร์ให้กับนักเรียนทุกคนนะครับผมถ้านักเรียนคนไหนนะครับผมตอบผิดนะครับจะต้องโดนลงโทษนะครับผมสอบคณิตศาสตร์วันนี้นะครับผมก็จะมีบวกนะครับ ลบนะครับผม คูณนะครับ และก็หารนะครับผมและคุณครูนะครับก็จะจับคู่ให้กับนักเรียนทุกคนนะครับเอาเลยครับเดี๋ยวคุณครูจับคู่ให้แล้วนะครับผมคู่แรกนะครับผมซอมบี้คู่กับ skeleton นะครับ
เฮ้ยนี่แน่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 
คู่ที่สองนะครับผมซอมบี้หมูนะครับคู่กับ Enderman
ฉันไม่อยากคู่กับนายเลย
อย่ามาเรื่องมากเอ้ย
แล้วคู่ที่สามนะครับผมแมงมุมคุงนะครับคู่กับสลามคุง
เดี๋ยวฉันจะจัดการเจ้าเด็กน้อยให้ดู
เย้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  แล้วคู่สุดท้ายนะครับคู่ที่สี่นะครับผม creeper นะครับคู่กับ ghast นะครับ เอาเลยครับคุณครูก็จับคู่ให้กับนักเรียนทุกคนแล้วนะครับผมถึงเวลาสอบแล้วนะครับถ้างั้นก็พวกเราไปกันเลยครับ เอาเลยครับเราจะมาสอบคู่แรกกันนะครับผมคือคู่ของ skeleton คุงกับซอมบี้คุงนะครับยี่สิบสามนะครับผมบวกยี่สิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ครับระหว่างสิบกับยี่สิบครับผม
โอ้โหสวยแล้วยังไงล่ะคณิตยังเกรดศูนย์อยู่เลยงั้นผมตอบยี่สิบแล้วกันครับ เอ่อถ้างั้นแล้วก็ผมขอตอบสิบแล้วกันนะครับ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือไม่มีใครถูกเลยนะครับผมคำตอบที่ถูกต้องของจริงก็คือสี่สิบแปดนะครับ
ตอบผิดทั้งคู่เลยสวยแล้วโอ้ ช่วยด้วยฉันไม่อยากไปดวงอาทิตย์
เอาเลยครับนักเรียนคนต่อไปนะครับ Enderman กับซอมบี้หมูนะครับผม
ผมพร้อมแล้วครับ
ครับผมผมพร้อมแล้ว
เอาละนะเดี๋ยวครูจะเริ่มถามแล้วนะครับสามสิบห้าลบยี่สิบเท่ากับเท่าไหร่ครับระหว่างสิบห้ากับสามสิบห้าครับผม
อืมอ๋อง่ายมากเลยครับอันนี้ข้อนี้ง่ายมากผมขอตอบสามสิบห้าแล้วกันครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันมั่วนี่มันต้องตอบข้อสิบห้าต่างหากเล่า
คนที่ตอบถูกต้องก็คือคือ Enderman นะครับคำตอบคือสิบห้านะครับผมซอมบี้หมูจะต้องถูกลงโทษนะครับ
ฮะเอาไอ้ชิบหายแล้วไงเออไม่นะวายช่วยด้วยเออ
เอาเลยครับคนต่อไปนะครับผมแมงมุมคุงนะครับกับสลามคุงนะครับ
เย้
ครับผม
เย่ น่าสนุกจัง
งั้นคุณครูจะสอบแล้วนะครับผมสิบคูณสิบเท่ากับเท่าไหร่ครับระหว่างหนึ่งร้อยหรือสองร้อยครับผม
โอ้ยง่ายมากเลยครับอาจารย์ผมตอบสองร้อยครับ
งั้นผมขอตอบหนึ่งร้อยครับผมต้องถูกแน่ๆ
คนที่ตอบถูกต้องก็คือสลามคุงนะครับคำตอบคือหนึ่งร้อยครับผม
โอ้ไม่นะเราตอบผิดแล้วเนี่ยโอ้แย่ละอ้ว ฮ่าฮ่าไม่เป็นไรหรอกครับอาจารย์เฮ้ยนั่นขำอะไร ปลาหมึกนี่นะ
เอาเลยครับนักเรียนคู่สุดท้ายแล้วนะครับผมคู่ของคิปเปอร์คุงกับแก๊สนะครับ
ผมจะทำให้อาจารย์ไม่ผิดหวังเลยครับ
ผมก็จะทำเต็มที่ครับอาจารย์
คำถามนี้นะครับผมเป็นคำถามที่ง่ายมากเลยนะครับระหว่างหนึ่งร้อยนะครับผมหารสิบครับจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับสิบหรือยี่สิบครับผม
อ๋อผมรู้ครับผมขอตอบสิบครับอาจารย์
ผมก็รู้ครับอาจารย์ผมตอบยี่สิบครับ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือคือสิบนะครับผมแกตอบถูกต้องนะครับส่วนคิปเปอร์นะครับจะต้องถูกลงโทษ
ผมโดนอีกแล้วเหรอเออ
เอาเลยครับคุณครูก็สอบกันหมดทุกคู่แล้วนะครับผมงั้นเดี๋ยวพวกเราไปฟังคะแนนเกรดกันเลยนะครับได้เกรดอะไรบ้างไปเลย เอนเดอร์แมนนะครับผมได้เกรด A นะครับแก๊สได้เกรด A ซอมบี้หมูได้เกรด F นะครับคิปเปอร์ได้ F ครับผมสลามคุงได้ A ครับแมงมุมคุงได้ F ครับสเกเลตันได้ F ครับและซอมบี้คุงได้ F ครับผม การ์ตูน Minecraft นะครับผมก็จบลงแล้วนะครับถ้าน้องๆชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรต่อนะครับสามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมและก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
แล้วเจอกันนะ
อีอีบาย